ผู้โดยสารน่ะรถตามใจมันเนอะ
กันโรตัวว่าเหนื่อยกันหนังแต่ว่าโรยมั่งแต่ว่าคนโดยสารก็ขับเป็นมั่งเนาะ แต่กูไม่ใบขับขี่แต่ในกู
เห็นเดี๋ยวแรงแปลกๆไปเมียกู
เหมือนเปรตแต่เด็กกับเราแค่ได้พอได้กอบเตรียมโยไม่
โอ้ยแต่แรกกันได้กันนะจู้กัน แต่งานกันแรกๆก็ว่ากันได้
เมียมึงไงบุญ
ครับ ได้กันแรกๆป้าไปกินส้มตำที่พระรามเก้าใช่ไหม โอ้ สั่งมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็นั่งซดแต่น้ำนี่ก็กล้วยเลอะ ก็กล้วยลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำส้มตำหัวแกงเรียงไงเมียเราบางนี่ไอ้ร้อยดมจีนลงแดกในโค้ง กูโตเบาพอกใจเรือน้อย เหนื่อยเหมือนกันเลยจนว่า
เมียมึงนี่
ครับ หนุกแล้ว กูรำคาญ
เที่ยวแต่ห้องอาหาร ว่าแต่ไม่ใช่รู้จักไอ้รอบเริน
อยากให้ผัวหลบบ้านก็ต้องดูแลตัวเองมั่งแล้วคนหญิงกันนี่ ได้ไม่ได้ซื้อครีมมาทาให้หน้านุ่มๆ เราเอามูกจุ่มมันพอได้ชื่นอก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันพามูกไปจูนปลวก ไม่ไหว คนหญิงนะคุยบ่อยโรนะ เฮ้ย คนหญิงเรานะสวยไม่สวยไม่ว่า แต่ว่าต้องให้หอมไว้ก่อน มึงแลนุ่นตั้งขนาดว่าโรคแขวบนี่ก็หอมเพื่อนยังเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดให้ผัวหลบบ้าน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมก็ยาน
ดมกูได้ยานก็ไม่เพราะมึงดึงดูดเหรอ ถ้าตาแต่ดูดเนี่ยดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอะ นี่มันกูเชื่อมัน มันจริง มันจริง มันจริง
ย้อนนี่ตายแกนู้นกัน
คนชายเราเมื่อกี้นมเมียเป็นพวงมาลัยรถ ไอ้เราว่าต้นหน้ามีตายแล้วนะ
ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรสู้เวทนาตาย อีดูดนมมันสักทีคืนนั้นแหละ ปล้ำกันเหมือนเสือกินเต่ากู ต้องเอามือล้อม ล้อม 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 พอล้อมปลานูเสร็จปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นเที่ย นั่งล้อมอื่นเอาเลย วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุง หัวก็เจดีย์ทราย กูยกจอกว่าเดี๋ยวบ้าบ้า มันเข้าเรื่องพุทธ เวลานอนให้ใจเย็นดมของก็เมียเราเบอร์เปียบ วันนั้นไฟดับกูจะว่าว่าดมเมียไปไหนก็แล้ว โอ้ยไปหยิบรักแร้อยู่ปลาด้านหลัง คลำคลำไปพบหัวนมกูนึกว่าแอบก็กูเด็ดรำตั้งเริน
มึงอีตายเอาอะไรล่ะ ได้โยนี่กันแล้ววะ เปรต ด่าจริงเมียพูดขี้ด่าจริงกูยอมรับแล้ว ด่าตายโหงเมียมึงพอดีด่าจริง แซงไม่ตุ้มเลยพูดเมียขี้ด่าว่าทำไรเมียขี้ด่าตุ้มเลยดิ
ไอ้ตุ้มเพื่อเตอได้ตกเป็นแสนอยู่นั่น
เมียมึงนี่
ครับ
ตกเป็นแสนเนาะ
ครับ
ไอ้ยะ แล้วก็
อ้างเลย
ตกเป็นแรนเมียมึงนะ
ครับ
ใช่โหเนี่ย ไม่ตกเป็นแรนเพื่อเบอร์ลูกแม่ทิพย์คนหัวกูห้ามว่าเปื่อน
แม่เนี่ยยิ่งคนแต่มึงละเว้ย
กับกูเจ้าพรหมจารีไอ้ปูแล้วกูไม่ห่อนได้กับไก่นอกจากกับมึงกูไม่ห่อนได้ไก่ตี
อย่าแรงนะวิจารณ์ในมัตรี หกเราไม่ห่อนได้ผัวแต่งงานกับผมคืนแรกก็วางแผนตรงคุณแม่ยาย
ใช่
ก็เจอโต้ไอ้เปื่อนก็เจอน้ำแดงมาให้
ทำไมได้
แดงเม็ดกำได้น้ำเกี้ยวมันเลยทีนี้ มาตึงตรงไอ้เมียเบิดมันจะได้แหล่กวดเมียเราผมเข้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเตียงเมียขัด เทไว้บนเตียงนอนพอหัวรุ่งผมตามมาจ้าน้องเห็นน้องเลือดเขียวปานนี้ ปีนี้ตำนัดแรงมาไปลุงเอาดีแตกว่ะ
ฮะ ได้ห้องแล้วกันไอ้เลือดเขียวได้ห้องแล้ว เลือดเขียวเลยนะ เฮ้ยมึงเหลาไปใจ อย่า เนี่ยได้ผัวเป็นตูเรจะปัญญาอุบาทจัดเป็นหม้อเก้าวันเก้าเรื่องเปรตได้
เห็นมึงเล่นไงดีนะ กูตบตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล แต่พูดมึงลองแล มึงลองตบกูลองแล แต่มึงเจ็บที่มึงตบกูลองแลที ป้าเอาที ป้าเอาที เอ๊ะ เอ๊ะ ป้าเอาที เปรตแม่เอ้ย มาตบคนหญิงไงล่ะ แกคนหญิงไอ้เปรตไอ้คนกูจริงแล้ว
พอชักปืนทำท่ายิงกู แม่กูต่อสู้ ต่อสู้เมีย
ไม่หรอก ถีบโรกัด ต่อสู้เลย กูต่อสู้เลย ทีนี้กูวัน พอกูต่อสู้ปั๊บ เมียทำท่าตบ ปล่อยตบกูถีบ
ถีบเมีย
ถีบรถเลยนะ
อ๋อ ไปไหน
ไปนั่งกินเหล้าเลย กินเหล้าเสร็จกลับมาถึงเมียยังแข็งแรงอยู่เลย ชักปืนออกแล้ว กูพอเห็นปืนบอกกันกูตกใจ หัวใจไปอยู่ตาตุ่มเลยกู เมียปล่อย ป้อง เข้าหน้าอก
ตกหัวใจไหม
ไม่ หัวใจไปอยู่ตาตุ่มเลย กูตกใจดู
อันเบอร์บ้าแล้วนั้น
ถ้าไม่บ้าตายกูเดี๋ยว ถ้าไม่บ้าตาย
ผมได้รอดอยู่กับบ้าได้กันแล้วนะ ร้อยเจ้าเมืองเราว่าฟ้า
มึงแหลงเรื่องนี้ก่อน แต่ปุ่นมึงเอาปรือ แหลงเรื่องนี้ก่อน
เรื่องไอ้ไรดูนักหนานี่
กูแต่งงานออกกว่าใจป่าหนูทุว่าปรือ
แต่งนายเนี่ย กูแต่งในนามนะ กูไม่นอนด้วยกันนะ มึงเข้าใจไหมน้อง
พอกันแต่งงานแล้วไม่ให้นอนนี่ทำปรือ แต่งแล้วมันต้องนอนแหละ แต่งงานไม่ให้นอนแล้วกูไปไหนอะ แต่ต่อไปนี้กูได้ผัวอื่นนักทีกูได้โยบาย ได้ไก่เปรตนี่กี่ปีเนี่ยมันได้เจริญเดินตั้งปี เพื่อนก็ได้จ้างรถจ้างรา ยกไอ้เปรตนี่มันตู่หลาเปรตไรเราวันๆ ตามมานี่ตายโอ้ย ค่าน้ำค่าไฟค่าแชร์ค่าเติมเงินนะ
ปนไว้กว้างอย่างเดินด่ากูไปเลย รถไม่จนไหนตายโหงนักตีว่าคำว่าเมียเปรตนี่ กับผัวด่าปลุยตายโหง ปนเราหลังตีไม่ทัน โอ้ จนมากันนะ ตาย
ได้ผัวไปกูโยเตะรถอย่างนี้ว่าเดี๋ยวมาต้อง
มาตายโหงไหมก็ ตายอยู่
มึงไม่ตีกว่าไรเนี่ย คราบเมียไปนี่คราบเมียตายโหง คนใจกลัวเมียมาร้อย
ไอ้ต้นไหนนะโยนไอ้เปือนเลยไอ้เมียเราได้เปือนนึ ไอ้ต้นต้องไอ้เมียต้นได้เปือนกันแหละ
เว้ยกูไก่ตุ้มอยู่กับเมียเว้ย เมียกูไม่อยากกูจอบตาได้
เลิกได้นะต้นกับเมียกันนี่
เลิกก็จะไปได้ นอนกลางคืนตดในผ้าห่มกรีดตายกู ไอ้ย้อนมันหลกนอนหลกตอนใจน้ำเกลือเกลียด
เมีย
เดินเนื้อยิงแค่ยิงโลก็เพิ่มเลยโยมเปลี่ยน
เลิกจะผมมาไม่ไอ้คน
นี่
แม่ไม้กรุงเทพมาเป็น
เนี่ย
ครับ
ไอ้ย่า หามาได้ไหมกรุงเทพที่กูดีว่า เมียกูอย่างกูตุลาแล้วเนี่ยมึงเอามาให้กูนะกูนะ
เออ
มึงอย่าเอาใครหรอกเลยกัน
ไม่รู้ลอกเล็กรู้ผมมาได้เลยวะ
คือได้เมียอื่นนักตีแม่เมียนี่ยศต่ำได้บอกเลิกตุ้มได้ปอดปอดเดียว
มาได้แล้วไม่จำอยากไอ้ด้วย เออ ไอ้ กัน อนุสาวรีย์ สมรภูมิมันน่าไอ้ จำไกล
ให้พูด
ครับ
ถึงแม่ไม้ที่มึงว่าน้ำมา ว่าแม่ไม้ที่มึงว่าไอ้กูว่าน้ำไม้
ได้ผัวไหมเลยมึง
อ่ะ เห็นว่ากรุงเทพแม่ไม้ลุย
มัน
มันไร ไปเปรี้ยมันนั่นยาไม่กินมันตายโหงเลย
ไอ้กูเอ้ยมาตันตายไหม โบอื่นไม่รู้ ตายกับเอ้ยมันเคยกันใจแต่ได้
ให้พูด
ครับ
เห็นมึงว่ากูเหลือกับเมียเนี่ยมึงเอาอื่นไหน
รู้แรงบ่ได้ หัวมันมั่วกับก็เรื่องเปือนก็ดึกมาพลำไม่ได้
เฮ้ยพูน
ครับ
เดี๋ยวอยู่ห้ามไม่ที่มึงว่าไม่ที่ตะวันที่มึงให้กู พูน
ครับ
อยู่คมไหม
คมกริบเลย ห้ามนี่
นี่
ครับ
ขาวไหม
คมขาวปรีด
ร้อยได้ไม่เออนักตีเมียกูยิงแกยิงเปรตเลย ไม่ใจก้าวหลังเลย จริงเนี่ยมันพี่ โยก็ไม่ใหญ่เต็มมีความทุกข์เลยกูว่ามาเนี่ย
อันจนได้แหละดวงมังมาปีนี้
ใช่
มันเหมือนเกณฑ์ตายโหงอะไรแบบนี้หมอว่าเบื่อมัน
แต่กูตายโหงใช่กันแล้ว บ้ากูไม่ได้ตายใช่บ้า กูหมอตายไปเลยว่าชาตินี้เกณฑ์ก็ไม่ตายกับปืนนะไม่มี
อ๋อแม่น
ไม่ได้กลัวเลย กูหมอตายมาแล้วปีนี้ปีธุรกิจ ทำไรกันแก้ตามแกบอกว่าปีนี้ดวงกำลังพุ่งกระฉูด
ไอ้จูดแบบนี้นะ ผมกี่ครั้งแล้ว
ขลาดเมียใช่ไหมเปรตนี่ บ้าขลาดเมียคนชายกลัวเมียจะพี่เลย เมียกูก็ไม่กลัวเลย ตันจัดกูจัด กับเมียกูว่าโดนเนี่ยมาเปรียบกูตันตอกกูตบมา เห็นไหมตันที่กูตีบตันจอกกูจอกแม่ตันตอกกูตบตันจัดกูจัดกับเมียแต่ว่าตันไหวครับผมไหวสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
โอกาสนี้สนมเจ้าจะเข้าวิวาห์ จะแต่งตัวแต่งหน้า ง่ายสง่าช่วยร่ม อยู่กับไอ้ปุ่นพวกเขามีแต่ความเราระทม อาบน้ำนมอาบน้ำแร่ ดีกว่านอนแคร่จัดจุด ได้แต่งงานกับองค์ชายคงสบายนัก เป็นคนรักจะพานางหรือเที่ยวห้างไปแต่รูด จะไปเจ้าจุดเจ้าเท้าหน่อยนะ ถือเปล่าที่ปันมีทิพรูด ผมตีกูดจะไปดัด บอกว่าจัดเป็นทรงงอแต่งตัวไว้รอตา มาว่าพระจักรี แต่งตัวรอตาองค์พระจักรี เป็นมาที่อยู่ที่กรุงใหญ่และกับไอ้ปูนไม่กล้าดูหัวใจ แม่นายใหญ่จะได้วิวา เป็ดเจ้าจะได้ข้าวเรือรอ แต่งตัวรอให้ผัวรอมา ต่อไปสบายไปลูกไปราชา ได้ปัจจดาไปลงปลาจักรี จ้องตาจ้องตุ้มเสือผ้าวงแหวงให้เรียม ไม่ง่ายไม่เกรียมจะตกแต่ง จะแต่งตบพี่บ่าว นู่จะยกสักที เกียนคิ้วเกียนตาทำไว้ก้าวที ได้ผัวจักรีโชคดีกว่าใคร ลูกตั้งที่ป้านกยกให้สามี ให้ปุ่นพี่ใจกับน้องไม่เอาไร เตรียมไว้รอผัวเตรียมตัวเตรียมใจ ไม่นานตาได้แล้วนะใหญ่ต้องมา ขันหมากมาแต่งแก้มแดงนารีน้องนางนี่รอพี่แล้วนะ เธอรีบปลักไปตลาดศูนย์การค้าจะกังกาเป็ดสาวคราวดีตา อายาและน้องจากคราวดีตา มหานครชาตการ ขบวนขันหมากของเทพราชาบัดนี้ได้เคลื่อนตัวไปแต่งงานตามคำมั่นสัญญา กับองค์ฟ้าหญิงสุชาดาเทวีมหานครไกลนราประเทศขององค์ราชาสินชัยเพื่อนเกลอที่ได้นัดหมาย โดยมีนายหนูนุ้ยไปแต่งงานแทนฟ้าชายภาณุเพราะลูกชายนั้นไม่ยินยอม บัดนี้ที่ท้องโรงหลวงก็มีแต่เพียงพระนางเจ้าทิพย์มณฑาราชินีเท่านั้น ที่พระนางเจ้าได้ทรงดูแลบริหารราชการแผ่นดินแทนองค์ราชาเทพราช เมื่อยามดึกกันของค่ำคืนราตรีกระผมจะกล่าวมาถึงจอมยักษ์คันทลักษ์จากวายุหคีรี <laughs> นี่เว้ยเมืองมนุษย์มันไม่หลับไม่นอนกันวะ มีแสงไฟแสงสีเจิดจ้า มันไม่มีธรรมชาติที่สะอาดสวยงามเหมือนเมืองข้า แต่ก็ได้ข่าวว่าหญิงมนุษย์มันงามเหมือนที่ยอดทองมันบอก กูได้ข่าวว่าวันนี้พระนางเจ้าทิพย์มณฑาเป็นม่ายไร้คู่เพราะผัวมันไม่อยู่ที่นี่ กูจะใช้เวทมนต์คาถาสะกดให้คนหลับกันทั้งธานีแล้วกูจะได้นำเอาร่างของนางไปชมเชยเป็นเมียข้า ภคินีลูกเอ้ยพ่อจะนำแม่เลี้ยงไปฝากเจ้าเลยลูกนะ เปิดประตูแล้วเข้าตัว มา เปิดประตูแล้วเข้าตัวของมนตาจอมมารายักษ์ จะได้ใจสมอน เปิดประตูแล้วมองย่อมดูที่หลับนอน ดูยังอ่อนสมัง นางทรามไว้ ถ้าได้ชมเชยปักนี่พี่จะรักนักหนานะน้องนะ พี่จะไม่ร้างราแม่แก้วตาไปข้างใน ใจเวทมนต์ประกาศตา ที่มีตอนนี้ในราใจ เจ้าประชาลับไล่บอกว่าในมณฑล ยาวยอมยากทำฤทธิ์บิดกายา จอมมาราเข้ามาถึงงามพร้อม เข้าไปด้วยช่วยร่างของเอวกลม อยากจะชมจอยจึงทุกคืนวัน อุโมรังและแนบกลางลุยหน้านางนารี พี่จะพาไปคนดีไปจูจูบและอุปถัมภ์ ไปถึงเมืองในลมรูปได้จูบและรูปคลำได้จะพางามคำบุกป่าดง ไอ้รอจอมยองก็นั่งรอ แฟงเวลาก็นั่งรอ ว่าตารือที่ผู้มีจารนะน้อง ตาบอกกาว แต่ฤาษีผู้มีจารท่านบอกข้าวพระแม่เจ้าตอนนี้ไม่มีทุกข์ ไปอยู่ในน้ำมือของพวกยักษ์และรับรองว่าต้องทุกข์ ความสนุกมันน่ามา หนุ่ยหน้าแล้วพอมาบอกให้กับคนดี ให้ตัวเจ้าแล้วข้าป่าดงพงพนาไปช่วยเหลือพระมารดา ตาลูกยาเพื่อทักซี่ ตดเต้นคุณจูจุบบุปการี ศิษย์โยคีที่เจ้าอาจารย์ชำนาญไพร อดีลูกฟ้าชาย แม่ของเจ้าตอนนี้ถูกยักษ์พาไปเสียแล้วนี่ลูก อาจารย์รู้ได้ยังไงรวดเร็วเลยครับหลวงพ่อ พ่อเล่นเฟซบุ๊ก โอ้ ทันสมัยอาจารย์ เปิดเข้าไปแลตะลูก เฟซบุ๊กพ่อ เข้าไปเตะ ใครคน กูเกิล เปิดไปเตะรูตูด ยูทูบ เปิดรูตูดก็เหม็นตดเลย เข้าไปเตะ www ฤๅษี.com มันนะลูกนะ กดไปเตะ .to.th ตอดตี ตอดตีเต็ด ตอดตีกิด ตอดเนื้อเม็ด เหลือแต่เบ็ดเปล่า ไอ้ร้อย อักษรเข้าไปแล ไปแลตะลูกนะ
ท่านอาจารย์ ผมต้องรีบเดินทางไปช่วยเหลือแม่
ช้าอยู่ไม่ได้ แม่เธอไม่ปลอดภัย ยักษ์พาไปเสียแล้ว
ผมต้องลาท่านอาจารย์เดินทางเลยนะหลวงพ่อ
ไปตะลูก
แต่ผมเป็นห่วงสุชาดาเหลือเกิน อาจารย์ช่วยดูแลสุชาดาให้ผมด้วยนะหลวงพ่อ
เห็นว่าไม่รักกันแหละหนู
ผมไม่รู้ว่าเธอสวยอย่างนี้อะ ถ้ารู้ว่าเธอสวยอย่างนี้ ผมแต่งงานกับเธอตั้งแต่แรกแล้ว
กันแต่งกันแต่แรก กำจบเตรียมหนูปักเล่นในหนัง บอกไว้ชัด ไปตะลูกไป
ครับหลวงพ่อ ผมลาก่อน
เออ ไปเร็วๆ อย่าแช่